อีกเรื่องหนึ่งเรื่องละคร
ครับ
ละคร ใกล้สิ้นสุดการรอคอยแล้วเป็นไงบ้างคะ
อ่า ก็ละครนะครับผมจะ on ช่วงเดือนมีนา ต้นเดือนมีนานี้แล้วนะครับ ผมก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆ เพราะอย่างที่บอกไปคือว่าเรื่องลออจันทร์ของเราเนี่ยมันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเรื่องแรกใน ห้า เรื่องด้วย เราก็ค่อนข้างจะกดดัน แต่ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ
อย่างเราได้ดูบ้างหรือยังคะแบบทำงานเออเป็นยังไงบ้าง
ดูแล้วครับ เราดูไปถึงประมาณ อี พี สี่ ถึงประมาณ อี พี สี่ ได้ครับผมก็ก็รู้สึกโอเคนะครับ รู้สึกโอเคเลยพอแบบตัดทุกอย่าง mood ทุกอย่างออกมาคือแบบโอโอเค เราดูเราเข้าใจเราสนุกเราเราอินไปกับ story ของเรื่องด้วย ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันด้วยครับ
ให้ทำไมเรื่องราวเรื่องนี้มันเป็นยังไงคะกับ
เรื่องนี้แหละครับเป็นอินเดียนาโจนส์เมืองไทยครับ
เออขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ถามว่าขนาดนั้นไหมก็ feel feel เดียวกันละกันอ่ะเราอาจจะไม่ได้แบบ adventure เท่าเขา แต่ว่าเราก็จะมีกลิ่นอายความแบบความเข้าปราสาทปราสาทเก่าอะไรอย่างเงี้ยจะมีกลิ่นอายของความเป็นอินเดียนาโจนส์อยู่ครับผมก็ feel feel นั้นใครที่ชอบหนังแอคชั่นหนังผจญภัยหรือว่าชอบแบบ comedy อะไรอย่างเงี้ยผมว่าลออจันทร์น่าจะตอบโจทย์ครับ
ยังจำความสนุกในกองถ่ายได้อยู่ไหม
โอ้ได้ครับได้แม่นเลยครับผมรู้สึกสนุกมากเพราะว่าในในกองถ่ายนี้ด้วยความที่แบบเราร่วมงานกับนักแสดงที่วัยเดียวกันค่อนข้างเยอะครับผมมันเลยรู้สึกว่าเราเราเหมือนได้มาเจอเพื่อนมากกว่าเวลาทำงานอะไรอย่างสนุกสนุก
ยังไงบ้าง